โอ้ร้านแมคโดนัลล์ oh my god ร้านนี้สินะที่เขาว่าอร่อยมากเลยอ่ะ ดูสิแม้กระทั่งการจัดร้าน หน้าร้านยังมีแบบว่าเป็นพลุกระดาษด้วยทุกคนดูสิ อุ๊ย อะไรอ่ะ มีป้ายอะไรตรงนั้นด้วยอ่ะ ป้ายอะไรอ่ะ ฟรีแมคโดนัลล์สุด special สำหรับผู้เล่นทุกคนเมื่อเข้ามาถึง ห้าพัน ไลค์อุ้ยงั้นวันนี้ก็ได้กินแมคโดนัลล์ฟรีสิ
ใช่แล้ววันนี้จะได้กินแมคโดนัลล์ฟรีเลยล่ะ เพราะว่าวันนี้มีคนกดไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์เลยล่ะ เธอเข้าไปในร้านนะก็จะได้กินแมคโดแบบแมคโดเอ้ยแมคโดนัลล์สิแมคโดนัลล์แบบฟรีๆเลยล่ะ
อุ้ยน่าสนใจเลยเนี่ย งั้นฉันขอเข้าไปหน่อยแล้วละกัน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
อุ้ยได้กินแมคโดนัลล์ฟรีวันนี้น่าตื่นเต้นมากเลยอะเอ๊ะ อะไรอะ
นี่เธอโดนหลอกแล้วล่ะ เธอรู้ไหมว่าผู้จัดการร้านมันบ้าไปแล้วตอนนี้น่ะ
เอ้าทำไมอะอยู่ดีๆผู้จัดการร้านเธอก็เป็นบ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ขอลืมกินยาหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ ใครที่เข้ามาในร้านนี้น่ะ เขาจะจับคนที่เข้ามาในร้านทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์แมคโดนัลล์หมดเลยอ่ะ
oh my god นี่นายพูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
ก็ฉันพูดจริงๆสิดูจากหน้าฉันได้สิเวอร์ขนาดเนี้ย ไปไปไปเธอไต่ไม้ตรงนั้นไปนะ แล้วมันจะมีทางออกหลังร้าน รีบๆไปล่ะอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
โอเคโอเคโอเค ฉันไปก็ได้ฉันไปก็ได้ อะไรเนี่ย อยู่ดีๆเจ้าหมอนั่นก็มาร้องตวาดใส่เราทุกคน ตกใจหมดเลยอะแล้วเขาก็บอกว่าเจ้าของร้านของเขาเป็นบ้า เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แต่ว่าทางมันก็แปลกๆนะ รีบๆไปหน่อยเลยแล้วกัน ไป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 
ตรงนี้ผ่านไปได้นะ ฉันตรวจสอบไปแล้วไม่มีคนอยู่ไปได้เลยไปได้เลย
โอเคโอเค อุ๊ย อะไรอะ <laughs> นี่มันน่าจะหมาดอสโอ้ย
หมาชิบะกำลังมองแรงเลยจ้ามองชำเลืองตา เฮ้อ รีบๆไปเถอะนะนุชถ้ายังไม่อยากกลายเป็นฮอทดอกเหมือนฉันนะ
อุ๊ยเดี๋ยวก่อน <laughs> นายโดนทำฮอทดอกเหรอ ไม่โอเคเลยอะรีบไปรีบไปรีบไป เอ๊ะอะไรอะอันนี้เป็นซอสมะเขือเทศเหรอหรือไส้กรอกอะเอชไป อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นบ้านบอลยางนะคะทุกคน แล้วก็มีสัญลักษณ์แมคโดนัลล์อ่าอ๋อยังไม่โดนเลยอะไรเนี่ย อุ้ยโอ้ย เอ้า มันก็มุดมาทางนี้ได้ดิโธ่งั้นมันก็ easy อ่า easy โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่อึชโอเค ผ่านไปได้แล้วค่ะทุกคน ตรงนี้อันตรายมากเลย แค่ลูกโป่งก็คือแบบโดนนิดเดียวก็คือตัวแตกสลายไปเลยอะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราออกมาจากบ้านบอลยางได้แล้วเราดูนั่นสิ มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็ซอสมะเขือเทศอันเบลเลอร์เลย แล้วก็ตรงนี้มีทางขาดด้วย โอเคกระโดดไปหน่อยแล้วกันอึชมันวิ่งได้แค่นี้เหรอ โอเคไต่ตรงท่อตรงนี้ easy มาก easy มาก โดดไปได้ อุ้ยอะไรอะตรงนี้เป็นหลอด น่าจะเป็นหลอดดูดน้ำนะคะทุกคนน่ะตรงนั้นจริงๆด้วยมีแก้วดูดน้ำค่อยๆไต่ไปค่อยๆไต่ไปอู้ยกระโดดเข้าไปเลยไม่ได้เหรอ โอ้ยไม่ได้จริงๆด้วย ค่อยๆไต่ไปนะ หลอดพวกนี้อาจจะทำแบบว่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นหลอดยักษ์ก็จริง แต่ว่าถ้าเหยียบไปแบบหลายๆคนหลอดอาจจะหักก็ได้ ตรงนี้มีโคลาแล้วก็เฟรนช์ฟรายตกอยู่ไอ้อะไรเนี่ย เอ้าเหยียบเฟรนช์ฟรายไม่ได้เหรอทำไมเหยียบปุ๊บแล้วตกอย่าเบียดใช่สิโอ้เกมนี้มันเบียดกันได้ค่ะทุกคน Amazing มาก เบียดกันได้เหรอ โอเคโอ้เบียดกันได้จริงๆด้วยอึ๊บออกไปเอ้ยอะไรอะโอ้โห ทุกคนดูนี่สิ มันเป็นแบบว่ามันมีแบบเป็นเฟรนช์ฟรายยักษ์ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็เป็นแบบว่าแฮมเบอร์เกอร์ด้านหลังอันเบลเลอร์เบล่าเลยดูสิทุกคนตรงกันด้านมีสัญลักษณ์แมคโดนัลล์ด้วยดูสิ
จากตรงนี้ไปนะ เธอต้องว่ายน้ำข้ามตรงนี้ไปให้ถึงแฮมเบอร์เกอร์ตรงนั้น รีบๆว่ายไปล่ะ ถ้าเธอยังไม่อยากโดนสัตว์ประหลาดกินน่ะ
ไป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 โดดน้ำไปโอเคโอ้โหน้ำแดงก่ำมากเลยค่ะทุกคน น่าจะเป็นน้ำแบบว่าซอสมะเขือเทศแน่ๆเลยอึชอึชไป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 มันเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์อันเบลเลอร์เลยอะแล้วดูแบบว่าเป็นหนองน้ำอันใหญ่ด้วยทุกคนดูสิรีบๆว่ายไปหน่อยละกันโอ๊ยตายแล้วฉันดำน้ำมาฉันหายใจไม่ออกอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคไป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 รีบว่ายรีบว่ายรีบว่ายด้านหน้ามันมีประตูด้วยค่ะทุกคนดูสิรีบรีบว่ายรีบรีบว่ายเร็วด้านหน้ามีประตูตรงนั้นด้วยอึชแกถึงแล้วแกถึงแล้วอึชโอเคมันเป็นประตูแบบรูปแมคโดนัลล์แล้วมันก็มีความแบบว่าเป็นประตูมิติบางอย่างทุกคนดูสิเออถ้าฉันเข้าไปฉันจะไม่เจออะไรแปลกๆใช่ไหมแต่ก็เพื่อความอยู่รอดและเราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้โอเคเข้าไปก็เข้าไปไปเลยเราวาร์ปกลับมาที่นี่แล้วค่ะทุกคนเราวาร์ปกลับมาที่ร้านแมคโดนัลล์แล้วโอเคเราไปต่อกันเลยดีกว่า
ด่านตรงนี้นะ เธอต้องกระโดดไปนะ เพราะว่าเฟรนช์ฟรายที่หกออกมา มันเพิ่งทอดสดๆร้อนๆเลยล่ะ ถ้าเธอเหยียบขาเธออาจจะพองได้นะ ค่อยๆกระโดดล่ะ ระวังโดนเฟรนช์ฟรายด้วย
โอเคโอเคค่อยๆกระโดดแต่ว่า map มันก็ดูแบบงานๆละค่ะก็แบบว่า
งานๆจริงๆด้วย โอเค
ก็อยากจะแบบว่า map ก็อืมก็งานๆละค่ะแบบว่าโดดแบบแบบนิดๆหน่อยๆก็คือแบบกูได้แล้วโอ้ก็เป็นความแบบเก๋ๆอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนหมั่นไส้ตัวเองลิ้นเป็นอะไรอะโอเคไปรีบไปกันเลยดีกว่าออกไปประตูห้องนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นห้องเก็บซอสมะเขือเทศแล้วก็มีซอสมะเขือเทศหกตรงนี้ด้วยโอ้โอ้อ้าว
โอ๊ยตายแล้วทำไมฉันตุยบ่อยเหลือเกิน
ของในร้านนี่คือเหยียบไม่ได้สักอย่างเลยนะคะทุกคนก็คือเหยียบก็คือเราอาจจะลื่น
<laughs>
ตุยเย่เอา checkpoint ตรงนี้เลยฮัลโหล checkpoint ตรงนี้ checkpoint ตรงนี้โอเคเรา checkpoint มาตรงนี้แล้วค่ะทุกคน oh my god อะไรอ่ะมันเป็นแบบแผ่นไม้แผ่นไม้
โอ้แย่มากเลยล่ะ ห้องทานข้าวตรงนี้น้ำมันท่วมนะ เธอต้องโดดตามโต๊ะตรงนั้นไปอย่าตกลงไปในน้ำล่ะ เพราะว่าน้ำอ่ะมันมีกระแสไฟฟ้าแรงสูง ถ้าเธอตกลงไปเธออาจจะโดนไฟช็อตได้นะ
ทุกคนอย่าเหยียบลงไปในน้ำนะเพราะว่าสายไฟมันจุ่มลงไปในน้ำเราอาจจะโดนไฟช็อตได้เอออู้โอเคโอเคโอเคถึงแล้วถึงแล้ว
ทางด้านหน้าเธอน่ะ มันเป็นเลเซอร์รักษาความปลอดภัยของร้านที่นี่ ฉันอยากจะบอกเลยนะว่าเจ้าของบริษัทแมคโดนัลล์แห่งนี้น่ะทำระบบความปลอดภัยคือหนาแน่นมาก ตอนเวลาเธอเดินลงไปเธอก็ค่อยๆเดินนะ ระวังเลเซอร์ปาดหัวเธอด้วยล่ะ เดี๋ยวทรงผมอาจจะเสียทรงได้นะจ๊ะ
อุ้ยผมยิ่งสูงด้วยแฮะจะไม่โดนเลเซอร์ใช่ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยระวังนะระวังนะเธออย่าเบียดฉันสิระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่ยิ่งแบบว่าเลเซอร์เยอะมากเลยว้าย
ไอ้ตัวขาดอ่ะ
พูดไม่ทันขาดคำคือตัวขาดครึ่งแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ตรงนี้โดดลงไปอึชอู้หูโอเคผ่านแล้วค่ะทุกคนไปต่อกันเลยดีกว่า
ด้านหลังมีเฮลิคอปเตอร์ รีบขึ้นไปซะและรีบหนีออกจากที่นี่ก่อนที่เจ้าของร้านจะมาเจอเธอแล้วก็จับทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์น่ะ
โอเคฉันรีบไปก็ได้ฉันรีบไปก็ได้อู้อู้ ยเกือบแล้วไหมล่ะเกือบวิ่งไปแบบดุ่งๆแล้วไหมล่ะคะทุกคนไม่งั้นเราจะโดนแบบถาดเฟรนช์ฟรายอันนี้ลวกเท้าเราก็ได้อู้หลังร้านคือแบบกว่าจะไปถึงหลังร้านก็คือมีเลเซอร์ความปลอดภัยด้วยค่ะทุกคนเอ้ย
ว้ายอ่อยโอ้โหย
แต่แบบนี้ไอรู้สึกว่าเลเซอร์มันชิดกันมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็ hitbox มันกว้างมากตรงนี้ก็มีเลเซอร์อีกอึชอึชอึชโดดไปแบบรัวๆรัวๆอึชโอเคน้ำด้านล่างมันคืออะไรอะเป็นแบบน้ำสีแดงๆค่ะทุกคนคงอาจจะเป็นแค่ซอสมะเขือเทศเฉยๆคงไม่ใช่น้ำเลือดหรอกนะโอเคไปเลยดีกว่า
โอ้ยปวดหัวไปหมดแล้วอะ
อ้าวเป็นอะไรอะ
ฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้วสิว่าน้ำด้านล่างนั้นมันเป็นซอสมะเขือเทศหรือลาวาสีมันคล้ายๆกันมากเลยอะ
ฉันว่ามันก็น่าจะเป็นแค่ซอสมะเขือเทศธรรมดาธรรมดาฉันก็คิดว่ามันน่าจะเป็นซอสมะเขือเทศธรรมดาธรรมดาเฉยๆนะนายไม่น่าจะต้องคิดมากอะไรขนาดนั้นหรอกตรงนี้มีแก้ว
ว้าย โอ้ยตาย
ตกลงไปในน้ำอึชอึชอ้าวทำไมประตูเปิดไม่ได้ล่ะอึชอ้าวเปิดไม่ได้เข้าไม่ได้ด้วยอ่ะ
ดูเหมือนว่าประตูตรงด้านหน้าเธอน่ะเหมือนมันจะล็อกนะเธอต้องหาทางอื่นแล้วหนีออกไปจากที่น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 ี่ตรงนี้ตรงนี้มันมีช่องระบายอากาศอ้อยเธอจะบังซีนฉันทำไมเนี่ยจะกำลังพูดกับเธออยู่เลยตรงนี้มันมีช่องระบายอากาศอยู่เห็นไหมตรงที่ว่ามิลลี่เดินขึ้นไปเมื่อกี้น่ะรีบๆไปซะตรงนั้นน่ะมันอาจจะพาเธอออกไปทางออกได้
ไปไปไปอึชไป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 อู้ยมันดูแบบ หนาวมากเลยเอ้ย ไอแบบอู้หูยหนาวได้ไม่ทันไรอากาศร้อนมาแล้วค่ะทุกคน ดูสิมีควันปุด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 ด้วยเป็นควันร้อนด้วยทุกคนดูสิอุ้ยแล้วก็มีแบบมีแมคโดนัลล์ตรงนี้เก็บกินไม่ได้ด้วยฉันอุตส่าห์จะมากินแมคโดนัลล์ฟรียังไม่ได้ทานอะไรแต่เช้าเลยหิวข้าวอีกต่างหากนะอุ้ยตรงนี้มีแบบว่าน้ำแบบรั่ว แล้วก็มีสายฟ้าตรงนี้เราต้องค่อยๆกระโดดไปอุ้ยเงินปึกหนึ่งเลยทุกคนไม่รู้ว่ากี่ดอลลาร์นะเนี่ยถ้าฉันเอากลับบ้านไปหมดนี่คือแบบฉันรวยแน่ๆเลยอ่ะอย่าเพิ่งนึกถึงเรื่องเงินตรงนี้เรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่านะคะทุกคนไปกันเลยมันมีทางโดดลงไปด้านล่างทุกคนโอเคโดดกระโดดหนึ่งสองสามเออโอ้โหโอเค ลงมาแล้วเอ๊ะ ทำไมนายดูตาแดงแปลกๆอ่ะ
เหมือนเธอจะโดนหลอกแล้วนะสาวน้อย <laughs> จงมาเป็นแฮมเบอร์เกอร์ดีๆ ไม่งั้นฉันจะจับเธอหั่นเนื้อด้วยความเจ็บปวดเลยล่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมนายอยู่ดีๆก็ตาแดงแล้วตัวใหญ่ขนาดเนี้ยอย่ามาจับฉันทำแฮมเบอร์เกอร์นะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่โอ้ตายแล้วทุกคนอยู่ดีๆเจ้าหมอนั่น <laughs> ก็เปลี่ยนไปตาแดงตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคนเรารีบออกจากที่นี่ดีกว่าเมื่อกี้เขาร้องด้วยความแบบว่าบ้าคลั่งอ่ะทุกคนอยู่ดีๆก็ร้องออกมารีบไปรีบไปรีบไปตาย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 เราต้องรีบไปรีบไปรีบไปโดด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 อ้าอย่าผลักฉันอย่าผลักฉันโอ้ยอย่าผลักฉันสินะฉันตกลงไปตุยเมื่อกี้เราจะทำยังไงอ่ะอึชโดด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 อึชโอเค exit ทางออกรีบออกไปเร็วทางออกอึชโอเคเออโห เมื่อไหร่เราจะถึงเฮลิคอปเตอร์เนี่ยรู้ไหมว่าแบบว่าทางออกแต่ละทางคือแบบทรมานทรกรรมมากอึชอู้ อุ้ยตรงนี้ก็คือแบบว่ามีแบบเป็นแบบลาวานะคะทุกคนโอเคถึงด่านฟ้าแล้วออกไป
เออฉันไม่ไว้ใจนายอ่ะนายใช่คนเดียวกันกับคนเมื่อกี้ไหมอ่ะคนเมื่อกี้คืออะไรเหรอเขาเป็นอะไรเหรอ
คนเมื่อกี้คือแบบว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนนายเลยแล้วก็ตัวใหญ่ตาแดงด้วย
เอ้ยนั่นมันไม่ใช่ฉันนะฉันบอกเลยว่าฉันไม่ทำร้ายเธอแน่ๆหรอกนี่ห้องนี้นะมันก็จะมีประตูแบบสุ่มๆทั้งหมดแปดบานเธอลองเดินสุ่มสักประตูนะเผื่อมันจะพาเธอออกไปได้
โอเคโอเคสุ่มสักประตูหนึ่งเหรอโอเค
ว้าว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคเข้ามาได้แล้วอุ๊ยอะไรอ่ะ
อีอ้ายผลักฉันอ้าย
ที่เธอเธอรู้ตัวไหมว่าเธอกำลังผลักฉันอะเมื่อกี้ลื่นปืนไปโดนตะไคร่น้ำเลยอะโธ่ใจเย็นนะ
โอ้ย
โอ้โหตุยบ่อยๆตุยบ่อยมากค่ะทุกคนแบบนี้มันผลักกันได้ทุกคนโอ้โหถ้านายมะม่วง
โอ้ยถ้านายมะม่วงมาเล่นนี่คือแบบว่าถูกใจมะม่วงเลยล่ะ
ไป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 เรารีบไปดีกว่าเออโอเคไปไป
โอ้
จะผ่านไหมเนี่ยจะจะผ่านไหมเนี่ยฮัลโหลทุกคนโอ้โหเออผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วไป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 เข้ามาห้องนี้แล้วมันก็จะมีแผ่นกระเบื้องที่เราต้องให้เราไต่นะคะทุกคนเราดามด้านล่างก็จะเป็นน้ำมะเขือเทศสูตรพิเศษร้อนแรงทันใจนะคะทุกคนตกลงไปก็คือแบบว่าขิดถึงยมบาลเลยค่ะทุกคนยมพาลถามหาเลยอะร้านแมคโดนัลล์อะไรทำไมระบบความปลอดภัยมันหนาแน่นขนาดนี้เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใจเย็นใจเย็นอึชอึชโอเคไปอุ้ยตรงนี้มีพิซซ่าแต่ว่าพิซซ่าตรงนี้ถ้าเรากินพิซซ่าตรงนั้นไปเราอาจจะกลายเป็นคนบ้าคลั่งก็ได้นะทุกคนโอเคไปตรงนี้ก็มีแบบน้ำกระป๋องสีเขียวกินแล้วทำให้ร่างกายสดชื่นซูซ่าซูซ่าเอาล่ะค่ะทุกคนด้านหน้ามีเชือกไต่ขึ้นไปเร็วๆๆโอ้ยเบียดกันเบียดกันไต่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 ขึ้นไปเร็วๆๆๆๆๆรีบไต่รีบไต่รีบไต่เออโอเค
โอเคมันถึงเวลาที่เราจะต้องหนีออกจากที่นี่แล้วระวังตัวให้ดีล่ะเร็วๆรีบไปนะเดี๋ยวฉันจะตามไปที่หลังฉันจะรอช่วยเหลือคนอื่น
รีบตามมานะโอ้โหอันนี้อะไรอะ
โอ้ย
อันนี้น่าจะเป็นแบบซอสมัสตาร์ดนะคะทุกคนโอ้โหตายเรากลับมาตรงนี้เลยเหรอโอเคผ่านแล้วเอ๊ะอะไรอะอุ้ยอะไรอะทุกคนดูสิมันแบบเป็นถุงแล้วก็มีแก้วน้ำตรงนี้แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์อันยักษ์อยู่ตรงนี้ด้วยไงเราโดนแบบหดเล็กลงเนี่ยตายแล้วโดนย่อส่วนให้หดเล็กลงอีกแล้วทุกคนโอ้ my god โอ้เมื่อไหร่ฉันจะออกไปจากที่นี่เนี่ยคือแบบว่าโดดเฟรนช์ฟรายคือแบบว่าจนแบบน่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราเดินแบบว่าไม่รู้ว่าถึงจุดไหนแล้วอ่ะโอ๊ยนี่ไงมีประตูเข้าไปเร็วเออโอเคได้ออกมาสักที
ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำมะเขือเทศเหมือนเดิมนะเธอเห็นตรงด้านหน้าไหมอ่ะมันมีทางขึ้นไปอยู่เธอว่ายน้ำมะเขือเทศนี้ไปซะเร็วๆรีบไปเร็วๆเร็วๆ
โอ้ยทุกคนดูนั่นสิทางด้านหน้าเรามีอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะมันต้องเป็นทางออกแน่ๆเลยแล้วมันก็มีอะไรอยู่ด้านบนก็ไม่รู้อ่ะเราต้องรีบไปดูหน่อยแล้วกันโอเคอึชอึชโอเคถึงแล้วถึงแล้วบันไดทำไมมันสูงชันขนาดนี้เนี่ยเป็นฉันฉันไม่อยากขึ้นไปเลยนะเนี่ยปวดขาตายแน่ๆเลยอ่ะโอเคขึ้นไปขึ้นไปค่ะทุกคนโอ้ยทำไมทางมันสูงขนาดนี้เนี่ยแล้วดูสิทุกคนรอบๆก็เต็มไปด้วยแบบซอสมะเขือเทศอันใหญ่ยักษ์แล้วก็ยังมีแบบว่าเป็นกล่องเฟรนช์ฟรายด้วยทุกคนมันจะใหญ่ไปไหนเนี่ยเออโอเคโอเคใกล้ถึงยังโอ้ยจะเดินจนปวดขาแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยบันไดกี่พันขั้นเนี่ยโอ้ยถึงแล้วทุกคนในที่สุดก็ถึงสักทีโอ้ยเดินจนขาลากหมดเลยอะโอเคค่ะทุกคนในที่สุดเราก็ออกจากร้านแฮมเบอร์เกอร์สุดโหดนี้ได้แล้วอู้หู
โอ
ดูสิทุกคนในร้านนี้ก็คือแบบว่ามันมีแต่แฮมเบอร์เกอร์อันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทุกคนดูสิอุ้ยหน้าตาคือแบบว่าไม่อยากกินเลยแฮะมันอันใหญ่จนแบบว่าไม่น่ากินอ่ะทุกคนกินดีคือแบบว่าอิ่มท้องแตกแน่ๆเลยอ่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการหนีออกจากร้านแมคโดนัลล์ของไอนะคะทุกคนร้านแมคโดนัลล์แห่งนี้ก็จะมีแต่เรื่องแปลกๆนะคะทุกคนโอ้ยจะมากินข้าวทั้งทีก็ยังโดนเจออะไรแปลกๆก็ไม่รู้อ่ะใช่ไหมอ่ะทุกคนโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนมากดติดตามไอเยอะๆล่ะแล้วก็อย่าลืมมาชวนเพื่อนกดติดตามไอเยอะๆล่ะเพราะว่าคลิปของไอนั้นมีแต่คลิปสนุกๆแล้วก็ปั่นๆทั้งนั้นเลยสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ